ในมูลไก่มีธาตุไนโตรเจนและฟอสฟอรัสมากนะคะ อุดมไปด้วยธาตุอาหารที่พืชต้องการ และช่วยในการปรับสภาพดิน ให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ ช่วยให้ดินอุ้มน้ำได้ดีขึ้น ทำให้ดินโปร่ง เมื่อดินโปร่ง อากาศก็ไหลเวียนในดินได้มากขึ้นค่ะ เมื่ออากาศไหลเวียนในดินได้มาก รากพืชก็จะดูดซึมธาตุอาหารได้มากยิ่งขึ้น ไปบำรุงต้น บำรุงใบ เมื่อเราปลูกผัก ผักเราก็จะใบใหญ่ กรอบ ทานอร่อย หรือผักที่เป็นผล ผลสวย ผลโตขึ้นกว่าเดิม ทานอร่อย รสชาติอร่อยกว่าเดิมนะคะ หรือเป็นพวกไม้ดอกไม้ประดับ ก็จะแตกกอได้เร็วยิ่งขึ้น มูลไก่จะมีฟอสฟอรัสและไนโตรเจนสูงกว่ามูลวัวสองเท่านะคะ เพื่อนๆลองนำไปใช้ดูค่ะ ย่าย่าปลูกไม้ประดับแตกกอจนตัวเองทึ่งเลยนะคะ กวักพระพรหมใส่มูลไก่ประมาณสองเดือนค่ะ ใส่เดือนละหนึ่งครั้ง เห็นความแตกต่างชัดเจน ใบขยายเติบโตสวยงาม จนต้องเปลี่ยนกระถาง เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อเดือนที่แล้ว อาจจะต้องเปลี่ยนอีกในเร็วๆนี้ ส่วนไม้อาโกลไม้ประจำบ้าน ก็สีสันสดใสค่ะ ฟอสฟอรัสในมูลไก่จะทำให้ไม้ใบมีสีสดขึ้นกว่าเดิม และถ้าเป็นผัก ผักก็จะเป็นสีเขียวสดนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
ช่วงนี้ต้นไม้ที่บ้านนะคะ ต้นยางพาราเริ่มผลัดใบค่ะ การผลัดใบของต้นยางพาราจะไม่เหมือนกันนะคะ ในแต่ละพื้นที่ ที่บ้านย่าย่าตอนนี้ใบยางเริ่มมีสีเหลืองกำลังร่วงค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังสีเหลืองเต็มไปหมดเลย แต่ละต้นก็จะไม่พร้อมกันนะคะ แต่ว่าใกล้เคียงกันที่อยู่ในละแวกเดียวกัน เมื่อต้นยางพาราหรือต้นไม้ใกล้บ้านผลัดใบ บริเวณบ้านเราก็จะมีอากาศร้อนนะคะ การปลูกผักสวนครัวหรือไม้ชนิดอื่นๆ ก็จะช่วยลดความร้อนลงได้ค่ะ เพราะใบไม้จะถ่ายเทอากาศออกซิเจนมาสู่บริเวณบ้านหรือบริเวณที่เราอยู่นะคะ วันนี้ย่ามีสูตรเร่งโตน้ำหมักจุลินทรีย์จากมูลไก่ เพื่อบำรุงต้นไม้มาฝากทุกๆคนนะคะ น้ำหมักมูลไก่ที่ย่าทำไว้นะคะ หมักไว้ในท่อบ่อนี้ค่ะ หมักไว้หนึ่งเดือนกว่าแล้วค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีกลิ่นของมูลไก่แล้วนะคะ สามารถตักขึ้นมาไปผสมน้ำไปรดต้นไม้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวย่าจะตักน้ำหมักนี้ใส่ถังนะคะ เพราะจะใช้ท่อบ่อนี้ทำประโยชน์อย่างอื่นอีกค่ะ นี่เป็นน้ำหมักมูลไก่ที่หมักไว้ จนไม่มีกลิ่นแล้ว ตอนนี้เราสามารถตักนำไปผสมน้ำเปล่า รดน้ำต้นไม้ ซึ่งรดน้ำต้นไม้ได้ทุกชนิดนะคะ ทั้งพืชผักสวนครัว ไม้ใบ ไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ยืนต้น ไปผสมให้เจือจางก็นำไปรดน้ำต้นไม้ได้ จะทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้เร็วยิ่งขึ้น เพราะว่ารากต้นไม้สามารถดูดซึมไปใช้ได้ทันทีค่ะ เพราะเป็นของเหลวแล้ว วันนี้ก็จะมาตักน้ำหมักมูลไก่นี้ใส่ถังนะคะ เพื่อนำเก็บในภาชนะอื่น เพราะย่าต้องใช้ท่อบ่อนี้ทำอย่างอื่นอีก หากเราปิดไว้ในท่อบ่อก็จะไม่สะดวกในการที่เวลาจะนำไปใช้นะคะ ต้องเก็บใส่ภาชนะอื่นที่พร้อมใช้ค่ะ เสร็จแล้ว นำกลวย หรือที่กรองนะคะ กรองย้ายฝุ่นละอองลงไปในถังนี้ค่ะ ย่าย่าก็ใช้กลวยและใช้ช้อนตักปลาซึ่งไม่ได้ใช้ประโยชน์อื่นแล้วนะคะ เพื่อกรองเอากากของมูลไก่ออกค่ะ ให้ลงไปแต่น้ำอย่างเดียว เวลาเรานำไปใช้หรือฉีดพ่นก็จะได้ไม่อุด ไม่อุดตันที่หัวฉีดนะคะ หรือที่บัวรดน้ำค่ะ กรองใส่ถังดำนี้จนหมดนะคะ ก็ใช้เวลานิดนึง ถังดำนี้เป็นถังกากน้ำตาลที่ใช้กากน้ำตาลหมดแล้วค่ะ ใส่อย่าเต็มนะคะ มีที่ว่างอยู่แบบนี้ เพื่อเป็นที่อยู่ของอากาศ ทุก ห้าถึงสิบ วันต้องมาคลายฝาถังออก เพื่อให้อากาศถ่ายเทค่ะ ให้อากาศใหม่เข้าไป แก๊สเก่าที่อยู่ในถังออกมา ปิดให้สนิทนำไปวางที่ร่มๆ ควรใช้ให้หมดภายในหนึ่งเดือนนะคะ หากไม่หมดก็ใช้ต่อได้ค่ะ เพราะคราวนี้ย่าทำมากไปหน่อย น่าจะไม่หมดในหนึ่งเดือนแน่นะคะ ส่วนผสมสูตรเร่งโตน้ำหมักจุลินทรีย์จากมูลไก่ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ การให้น้ำหมักหรือการราดรสด้วยของเหลว พืชก็จะนำไปใช้ได้ทันทีค่ะ ต้นจะโตเร็ว ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย